ในการติดตั้งหน้าต่างประตู WINDSOR ให้สำเร็จ ช่างก็จำเป็นต้องมีเครื่องมือที่ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ เครื่องมือที่ใช้สำหรับติดตั้งหน้าต่างประตู WINDSOR พอแบ่งมาได้เป็นสองกลุ่มครับ กลุ่มแรกเครื่องมือพื้นฐานสำหรับงานช่างทั่วไปครับ เครื่องมือกลุ่มนี้ได้แก่ ดินสอ ฉากตาย ตลับเมตร บันได สายไฟ ระดับน้ำอลูมิเนียม สิ่ว ลูกดิ่ง สายยางระดับน้ำ ไขควง เครื่องมืออีกกลุ่มหนึ่งที่ช่างติดตั้ง WINDSOR จำเป็นต้องมีครับ ได้แก่ สว่านเจาะปูนครับ สว่านโรตารี่ สว่านไฟฟ้า สว่านแบตเตอรี่ครับ รวมถึงเครื่องดูดฝุ่น เครื่องเป่าลม ผ้าใบปูพื้น แล้วก็อย่าลืมครับ เลเซอร์สำหรับวัดแนวดิ่ง และแนวระดับครับ สุดท้ายอุปกรณ์ทำความสะอาดต้องเตรียมไปด้วยนะครับ เครื่องมือจะเป็นผู้ช่วยช่างอย่างดีครับ ถ้าหากว่าช่างมีเครื่องมือที่ดี ครบ และพร้อมใช้งาน ก็จะทำให้ผลงานออกมาดีด้วยเช่นกันครับ อย่าลืมนะครับ เครื่องมือครบจบงานเร็วครับ